ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอ้วน ดั้มซิ่งอันนี้ย้ายนิโม่เข้าอู่ครับไปเปลี่ยน roller มากับ ปาร์คยองยองสิ
สวัสดีครับผม
สวัสดี นี่ครับปาร์คยองยองสิ มาจากเกาหลี แต่มาอยู่ไทยโดนก็เลยพูดไทยได้ครับ ตอนนี้เรากำลังย้ายนิโม่ไปอู่ช่างไม้ ตอนนี้นิโม่ก็อยู่หลังกระบะเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้ว ได้ฤกษ์ได้ยามแล้ว ตอนนี้ติดไฟแดงแล้ว ไฟแดง อู่ช่างไม้ก็จะไปทางร้อยเอ็ดเลี้ยวขวาไปร้อยเอ็ด ตอนนี้เราก็อยู่บนก้านกล้วย ตอนนี้เรายังไม่ลืมก้านกล้วยหลังจากที่เราไปขับซีรีส์7มา ซีรีส์7นี่ขับมันจริงๆบอกไว้เลย <laughs> ก็หอนยาวๆครับ ก้านกล้วย ขับซีรีส์7มันเป็นยังไงไม่รู้มันไม่หอนแต่คันนี้มันหอนครับ เปิดประตูฟังเสียงหน่อยปักยองยองสิ หอนไหม โอ้ คิดออดเสียงหอนนี่ดิ คุณนะโอ้ หอนวันวะ หอนวันวะป้ายองยองสิ
แม่บอกไอ้แม่บอก
หอนมวนวะ
มัน
<laughs>
เกิน โอ้กันเส้นบอกก๋วยเตี๋ยวเมียดังนี้
ดังดีเหรอ
อันนี้มันแหลมแหลมแต่ว่ามัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่ช่างหมายครับเดี๋ยวเราขับรถไปก่อน ครับผม ถึงแล้วอู่ช่างหมาย โอ้โห บอกว่าเลยครับแน่นเอียดเลยครับ แน่นกันทั้งร้าน
มันนี่ยังคือเป็นที่ว่าคิดไว้ หมูโป้คันนี้
ดากสั้น
รถลอยเท่านี้
โอ้โหแน่นเอียดเลยแน่นเอียดเลย อ้าวรถเสียตุงมาทำอะไรนะนี่รถเสียตุง อ๋อรถเสียตุงไม่ยังไม่ยกขาด
แม่นครับ
สายจวดสายจวด แน่นเอียดแน่นเอียด อันนี้ก็ ช่างบอกว่ามันเปลี่ยนล้อนำ เสร็จไปแล้ว SK 135ตูดสั้นครับอันนี้ ตอนนี้เราก็ต้องรอ ค่าไปฝอยใส่น้อไอ้นั่น ไปฝอยอยู่ลานเชียงเนี่ยวะเนี่ยมาง่ายได้เลยบุไอ้นั่น นิโม่ก็ได้ละเริ่มใหม่ ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว14ลูก อยู่บนนี่ ผมวิ่งไปเอามาจากพระราม2ก็ น่าจะใช้ข้างละ7บาท2 4 6 7ข้างละ7ลูก ดู เลอร์มันแตก อุ้ยอันนี้ ดูนี่ดูนี่อันนี้ไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ย หายไปไหนแล้วลูกเพ่ โซ่ก็เหลือเยอะ แต่น่าจะเป็นสลักหลวมบูทสลักหลวมครับโซ่เหลือเยอะอยู่ สปอกเก็ต แหลมแล้วพอเปลี่ยนได้แล้วเด้อลูกพี่เด้อเปลี่ยนกับเปลี่ยนเด้อสปอกเก็ตเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปกินโซ่เจ้าหมดเด้อ
ยังไงก็แล้ว
น่าเดี๋ยวฉันเลิกกลับละ อูมันอังมาเนี่ย ไปจอดปูน
แต่มันตั้งเป็นจั่งซั้นที่เขาดับ
นี่หยัง
เป็น
ก็เป็นสั่นล่ะ
ได้บัก
ของผู้ใดบุคันหนึ่งจอดเนี่ยมาไฟ มาไฟอีกคันหนึ่งคันนี้
มาไฟหลวงปู่ที่ตนเพิ่นเหลือต้นน่ะ
แต่
นี่
นี่เดี๋ยวเจ๊เลยเพื่อน
เอ๊ะ
แม่นบ่
บ่เพิ่นเหลือเพิ่นหกล้อเด้
แต่
ผมมือแต่ตูนบ่ขวมนี่แหละเนี่ย
ยับลงมาอีกวะเนี่ย
เฮาเมียบ้านก่อนบ่รถหลายวะ เฮาเมียบ้านก่อนบ่
อันนั้นแล้วเด่นน่ะ
เด้ เขาก็เอาเข้าไปทางใน
บ่รู้ดอกเขาสิจอดไว้เขาเจ้าสิเอาไปแทนเอาไปจอดต่อด่างนั่นมั้ง เดี๋ยวต้องถามทางมันก่อนว่า
รถหลายครับ
น่าจะได้เอาแต่เทเลอร์ล่ะครับอ่ะ
แต่
เทเลอร์เฮ็ดบ่ทันดอก
แม่นอยู่
คันนั้นกับปูโต
ฮะ
คันนั้นกับปูโต
คันไหนคันทางในบ่ เออทางในก็จะเอาไว้มันบ่ได้ฟ้าวดอกคันทางใน ลงนี่บ่
ได้บ่นี่ยับอีกบ่นี่
ไอ้ ปล่อยเบรกไป
บ่ได้ปล่อย ว้านิโม่ลงอู เขาซ่อมที่อู่แล้วครับถึงอู่แล้ว มันหมุนได้ดังนี้แล้ว
ค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกว่า ถือกล้องไว้ก็ได้ป้าก็ไป
ไปบ้างไปเบรก
เมียวรถตัดบ่
นี่ทุกอย่างวะนี่หอดหัวลาก
หัวลากจะโดนแล้วผมเอา
นี่ช่างนี้ก็ไลฟ์สดครับช่องเสียทอมหมุนติดิวติดิวติดิวอยู่นี่ อะไร เอาขั้นไหนของวันเอาขั้นนู่นเลย โอ้มืดแล้วมืดแล้ว โอ้ไฟพาบเลย ไฟแตกเลยเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับขอเจอนะครับครับผมขอกับเสียท็อปเลยครับ อาซีครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะเด้อสาวสาวสาว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมครับ